สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะจ๊ะที่มารับชมแนวทางแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้าที่คอมเมนต์ให้กำลังใจกับแอดจอยเนาะ มาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรมัดรวมวันพุธจ้ะวันที่สามเดือนสี่เดือนเมษายนจ้ะ สำหรับผลฮานอยมัดรวมของวันที่สอง เดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปของวันที่สองกันก่อนจ้า น้อยมัดรวมวันที่สองเมื่อวานให้ไปที่เด่น สี่กับหก วิ่งรูดจ้า สำหรับผลเฉพาะกิจบนออก สี่สองห้า พลาดไปจ้าเด่นสี่วิ่งรูดสี่เฉพาะกิจมาลักลอยจ้า สองตัวล่างเฉพาะกิจศูนย์เก้าอ่ะมาชุดกันตรงๆตัวแอดจอยเน้นให้เลยจะศูนย์เก้าจะรอบเฉพาะกิจ ชุดกันจ้าตรงๆเน้นๆสำหรับรอบพิเศษจะสามสี่สองอ่ะสี่สองเข่ากันไปตรงๆจะสุดเด่น ตัวเน้นเต็มๆตรงๆจะเด่นสี่วิ่งลูกสี่มาลางสองสองผ่านไปจะติดกันเบิ้ลไว้ให้สี่สี่มาเบิ้ลสองสองจะสำหรับสายเบิ้ลของเฮา สำหรับรอบปกติเก้าศูนย์เก้าอ่าศูนย์เก้าเข้าตัวเก่าเด้งตัวเก่าเนี่ยตรงตรงใจอยู่ในชุดกันตัวเน้นเต็มเต็มศูนย์เก้ารอบปกติ สองตัวล่างแปดเจ็ดรอบปกติผ่านไปสองตัวล่างเนาะ สำหรับรอบ วี ไอ พี จะเจ็ด ศูนย์หนึ่ง อ่าผ่านไปลางออกเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าสำหรับรอบ วี ไอ พี ผ่านไปจะศูนย์หนึ่ง วี ไอ พี บนนี่สูตรกันเฮาบ่มีศูนย์หนึ่งเนาะโอ้โหน่าเสียดายเนาะจะถ้ามีศูนย์หนึ่งนี่เขาเต็มเต็มสี่น้อยอีกเนาะจ้ามื้อนี้อ่ะสำหรับสูตรสามตัวนี่ถือว่าพลาดไปเนาะจ้า โอเคเนาะจ้าสำหรับผลสรุปฮานอยมาร่วมของวันที่สองตามนี่เลยจ้าเข้าสามน้อยจ้ามื้อนี้พลาดไปแค่น้อยเดียวรอบ วี ไอ พี ศูนย์หนึ่งโอ้เสียดายสุดกันบ่มีศูนย์หนึ่ง ถ้าบ่ทันก็สามน้อยสี่น้อยเต็มเต็มเนาะจ้าอ่ามื้อนี้ฝากตามต่อละกันจ้าสำหรับฮานอยของวันที่สามน้อยมัดรวม เบิ่งไว้เป็นแนวทางค่ะพี่น้อง เอฟ ซี จะถ้ามักถ้าชอบจังใดก็จังคอยตามนะถ้าบ่มักบ่ชอบก็สามารถปล่อยผ่านได้นอกจากแนวทางมีเข้ามีหลุดเราจะผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยละกันจ้า สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้รอจ้าเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปเนาะจ้าสำหรับสายหุ้นคือแอดจอยลงให้แล้วเนาะเมื่อคืนเราจะหุ้นนิเคอิแล้วก็หุ้นห้างเสงจ้าสำหรับสายหุ้นก็ถือว่าปังๆกันเลยที่เดียวเมื่อวานวันที่สอง สำหรับมัดรวมมื้อนี้ให้ไปที่เด่น เจ็ดกับเก้าวิ่งลูดจ้ะ เด่นเจ็ดกับเก้า จับคู่เด่นเจ็ดวิ่งลูดเจ็ดมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดหก เจ็ดสาม เจ็ดแปด เด่นเก้าวิ่งรูดเก้าจะจับคู่ไปที่ เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าสาม ตามด้วยเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดคือคู่เด่นเนาะจ้ะ สำหรับฮานอยมัดรวมมื้อนี้แนวทางของแอจอยกับคนข้างไปทางเลขเบิ้ลเด้อจ้ะมื้อนี้ติดเบิ้ล ติดเบิ้ลอยู่ที่เก้าเก้าเจ็ดเจ็ดหกหกอ่ะ สำหรับเลขเบิ้ลมื้อนี้คำนวณได้ติดเบิ้ลอยู่ที่เก้าเก้าเจ็ดเจ็ดหกหกขอขอกันแค่เจ็ดเจ็ดอ่ะสำหรับสายเบิ้ลเด้อจ้ะเด้อถ้าบ่มักเบิ้ลปล่อยผ่านได้จ้านี่ ส่วนเก้าเก้าบ่ได้เอาให้เนาะจ้ะ สำหรับสามตัวจ้า ตัวกันตัวละพี่น้องลืม อ่ะสำหรับสูตรกัน หกสาม หกแปด หกศูนย์ ตามด้วยหกหนึ่งอย่าลืมเบิ่งสูตรกันเด้อจ้าสำหรับสูตรกันนี่ถือว่าปังมาสองสามวันติดแล้วเนาะ สามตัวจ้า มือนี่ค่อนข้างติดเลขเบิ้ลขอ จับไปให้เบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังละกันจากเก้าเจ็ดเจ็ด เก้าเจ็ดแปด เจ็ด เก้า สาม สามหกหก อ่านี่คือสามตัวบน สามตัวบนถ้ามักถ้าชอบจังใดก็จังค่อยตามจ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นสามตัวขอเน้นไปที่สามหกหก เจ็ดเก้าสาม กัน หกแปดหกศูนย์ เบิ้ลเจ็ดเจ็ดหกหกเน้นไปที่หกหก เก้าสาม เก้าหก เจ็ดศูนย์ ตามด้วยเจ็ดแปด อ่าสำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมก็คือสี่น้อยเลยจ้ะเฉพาะกิจถึง Vip จ้า หรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี มักอยู่ในรอบใดจดไว้แคปไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบอีกที่เดิมละกันจ้าเผื่อมีตัวมักเผื่อมีตัวชอบจังค่อยตามนะจ้า มื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆละกันจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแนวทาง โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า